คุยเพลินเมืองไทย
คุณปราณีอายุหกสิบสี่อยู่ราชบุรีถามมาสั้นมากเลย
อืม
ผมหงอกเยอะมากเลยทำไงคุณตั๊กอยากย้อมผมแต่แพ้สารเคมีมีวิธีแก้ไหม
คุณผู้ชายเหรอ
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิง
อ๋อ
ผู้หญิงบอกว่าผมหงอกเยอะบางคนแพ้ผม
แล้วมันบอกว่าผม อ๋อผมผมผมก็งอกเยอะ
จริงๆเรื่องปกติสำหรับคนวัยหกสิบสี่เพียงแต่ว่าส่วนมากก็จะใช้วิธีย้อมผมกัน
ก็ต้องงอกแล้วนะ ถูก
นะแต่ว่าบางคนก็ปล่อยขาวเลยไม่ดีกว่าเหรอคุณปราณีแต่
ก็ไม่
เนาะ
อยากย้อม
เอาไม่ชอบ
หรือว่าหรือว่ากินอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไปบำรุงร่างกายแล้วทำให้ผมมันดำขึ้นมาใหม่เออไม่ทัน
อืมอืมอืม โอ้ไม่ทันอ่ะกิน
นาน
ใช่ไหม
งาสิงา
นานถ้ากินอย่างนั้นนานถ้าผมจะเอาแบบเร็วเลยอ่ะ
นานก็ต้องย้อมเลย
เออ
ยัง
เดี๋ยวนี้เขาจะมีอย่างหวีเป็นป้ายป้าย
ต้อง
โอ้ไม่ได้เลอะ
พอขึ้นแซม
ต้องสำนวนของ
เลอะ
หรอ
คุณจิอัชราพันธ์ใช่ไหมฮะ
แล้วเวลานอน
ฮะ
ดำกระทันหันดำกระทันหัน
ไปดำกระทันหันเลยเออบางคนก็ใช้
คืออะไรอะดำกระทันหัน
ก็คือ
ป้ายเลยไงป้าย
ดำกระทันหัน
ป้ายแล้วเวลานอนก็เลอะสิ
ไม่สิก็สระไงแต่ออกจากบ้านก็ป้าย
อ๋อแล้วก็ต้องมาสระ
แต่แต่แต่
อ๋อ
แล้วกลับมาดึกอ่ะแล้วกลับดึกอ่ะ
แต่มันแต่เดี๋ยวนี้มันมีอย่างนี้พี่หนิงเป็นป้ายเขาว่าเป็นหวีนะ
เออเออเออ เออเออ
แล้วก็ย้อมถาวรเลยนะ
อ่าฮะฮะ
พอป้ายเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็ไปสักห้านาทีไงเนี่ยสิบนาทีแล้วก็ไปสระผม
ครับ
แล้วไม่มีสารเคมีด้วย
สารธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยแล้วไม่
เออ
อ๋อ
เลอะเทอะไม่อะไรป้ายแล้วแบบเร็วเขาบอกทำสะดวกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราทิ้งไว้ห้านาทีสิบนาทีก็ไปสระออก
เอาห้านาทีพอห้านาทีสระออกแล้วดำเลยเหรอ
ก็ดำเลย
เออ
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 ไม่ไม่มีสารเคมีด้วย
เออดีจังเลยดีจัง
จริงๆจริงๆอันนี้เขามีโฆษณาเราไปดู
เออ และถาวรเลยเหรอ
เอาถาวรสิพอผมผมขาวขึ้นใหม่มันก็โผล่มาสิ
อ้าว แล้วผม คนพอ
ขึ้นใหม่พี่ก็เติมไปสิ
อ่ามันก็ไม่ได้มาถาวร
เอ้า อย่างนี้สิถาวร
ก็ย้อมย้อมจริงๆเงี้ยมันก็มันก็ย้อมไป
อ้าวแล้วผมพี่ก็ต้องขึ้นใหม่สิ
ก็มันก็ขาวอะดิ
เออมัน
มันก็เรียกว่าถาวร
คำว่าถาวรเนี่ยตรงข้ามกับย้อมรายวันเออ
อ๋
อ่
ย้อมรายวันก็คือ
อ
า
เออย้อมวันนี้อ่ะพอสระปุ๊บหายละเออก็ต้องย้อมใหม่อันนั้นอันนั้นย้อมรายวัน
อ่ะเอ อเนี่ยอาจารย์เข้าใจเหมือนตั๊กอันนี้เขาย้อมรายวันมีเปล่าไม่รู้
เออเยอะ
เออแต่แต่นี่ย้อมรายเดือน
รายเดือนเออพอขึ้นขึ้นใหม่ก็ป้ายไป
เออมันก็ไม่ถาวรคำว่าถาวรคืออยู่ต่อไปตลอดไม่ต้องทำอีกก็คือว่ามันอยู่ได้นานกว่า
มันอยู่ มันอยู่แต่ว่าพอมันขึ้นมันก็ต้องขึ้นตามสิ
ใช่ใช่มันขึ้นมาแล้วก็ต้อง
ก็ใช่
พี่
แล้วก็ต้องป้ายต่อ
ไงก็ถ้าอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าถาวรคือมันจะอยู่ได้นาน
เออ
ก็ประมาณสามเดือนห้าเดือนหรือหกเดือนแล้วมันก็ขาวโพลนอีกคุณก็ต้องทำอย่างนี้ใหม่
โอเค โอเคไม่ถาวร
ถ้าคำว่าถาวรคือสถิตสถาวรหรือสถิตถาว้รเนี่ย
โอ ยอันนั้นอันนั้นกับตุ๊กตา
เอาจ้า อ่ะยอมแล้วจ้ายอมแล้วจ้า
อันนั้น
เออ
<laughs> ยอม
ตุ๊กตาแล้วไม่ขึ้นเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะแล้วไงต่อ
หรือก็มียาสระผม
เล่าต่อ คุณปราณี
เขามียาสระผม
เออ
ยาสระผมก็มี
บางอย่าง เออแต่ว่าก็มีสารเคมีนิดหน่อย
ย้อมแล้วติด แต่ก็มีสารเคมีแต่เดี๋ยวนี้นะคุณปราณีเขาจะไม่มีแบบสารเคมีก็มีลองไปยืนอ่านดูเขาจะบอกปลอดสารเคมี
เออ เออไม่มี
หรือคุณปราณีอยากจะทำวิธีธรรมชาติอันนี้ไปค้นหาสูตรมาให้ รู้จักใบเทียนกิ่งไหม
ไม่รู้จัก
ลองคุณวันนี้เราไปถามหานะเอาใบเทียนกิ่งมาตากแห้งพอแห้งแล้วก็เอาไปบดเป็นผงสมัยนี้อ๋อสมัยนี้เขาบอกมันมีสำเร็จรูปขายตามร้านสมุนไพร
<laughs> อืม
ก็ไปซื้อเลย
ใบเทียนกิ่งไปซื้อเลยแล้ว
เจ้าคุณเป๋อนั่นแหละ
นะแล้วก็เอาใบผงเทียนกิ่งที่เขาทำสำเร็จแล้วผสมกับน้ำมะนาว
อืม
หลังจากนั้นต้มน้ำให้เดือดค่อยๆใส่ผงเทียนกิ่งลงไปคนจนเป็นครีมครีมข้นคือจะมีผงเทียนกิ่งน้ำมะนาวแล้วก็น้ำคนจนเป็นครีมข้น
อ่า
เดี๋ยวเอาเอาเอาทีละอย่างน้ำเสร็จปั๊บใส่ผงเทียนกิ่งไปก่อนไปคน
น้ำ ใช่แต่น้ำอย่าอย่าเพิ่งใส่เพราะเดี๋ยวมันจะเหลวเอาผงเทียนกิ่งบีบมะนาวลงไป
อ
แล้วก็น้ำค่อยๆ
ไม่ใช่ขั้นตอน
ืม
หยอดสิ
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
น้ำมะนาวต้องใส่ที่หลัง
อืม
ทำไมอ่ะ
เขาเขาต้มน้ำเพราะไอ้นี่ยังไม่ละลาย ถ้าคุณบีบไปเป็นกรดไปก่อนเนี่ยมันมันจะก่อก่อตัวเป็นก้อนได้ นั้นผงเทียนกิ่งเนี่ยใส่ไปกับน้ำต้ม
แต่มันใส่นิดเดียวเหรอ
คนไปก่อนคนไปจนกระทั่ง
อืม
เป็นครีม
เหนียวเป็นครีมแล้วถึงจะบีบมะนาว
อื
บีบมะนาวลงไป
แล้วแล้วถึงจะผสม
ม
คนอีก
ให้ให้กลืนกัน
อ่า
ใส่ขั้นตอนที่หลัง
แต่อันนั้นอันเสร็จแล้วนะเราก็วางไว้แต่ก่อนจะทำสระผมให้สะอาดก่อนแล้วก็หลังจากนั้นพอทำแล้วพักไว้แล้วก็ทาวัสลีนรอบๆหูเหอ
โอ้โหยุ่งนะเนี่ย
รอบให้เรียบร้อยแล้วถึงจะลงมือย้อมผม
กันไม่ให้มันติดหนังใช่ไหม
อ
นะเออืเพื่อป้องกันสีไม่ให้ติดแสดงว่าสีมันคงใช้ได้เหมือนกัน
ม เนอะเอ๊ะในเมื่อผมเราเนี่ยย้อมแล้วติดก็น่าจะไปย้อมผ้าได้เนาะ
นะเออ อืม เอออาจจะอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่มีสารเคมีไง
เออสมัยก่อนเขาอาจจะไปรับรับรับจ้างย้อมดำไง
ที่ป๋องแปงนั่นนะที่
เออ
รับจ้างปองแปงอ่ะ
เอ่อที่ป๋องแปงนั่นนะเออ
ได้น่าจะเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้
เออจะเป็นอันเดียว ผมว่าอันเดียวกัน
ก่อนทำ สวมถุงมือให้เรียบร้อยนะคะไปหาซื้อถุงมือมาแล้วก็ชโลมผงเทียนกิ่งเนี่ยที่เราทำไว้เนี่ยให้ทั่วนะคะเสร็จแล้วก็หมักไว้ประมาณสี่ชั่วโมง
อ่าถูกถูก เออ อืม โอ้โห
อ๋อสี่ชั่วโมง
เพราะว่ามันไม่มีสารเคมีไงมันเลยต้องนานหน่อย
ยุ่ง โอ้โห
อืม
ต้องใช้เวลาสี่ชั่วโมง
ยุ่ง สี่ชั่วโมง
ล้างให้สะอาดจะได้ผมสีน้ำตาลแดง
ก็เลิก
หากต้องการเป็นสีน้ำตาลเข้ม
อืม
เอากาแฟใส่ลงไประหว่างที่คนเติมกาแฟลงไป
เออขอขอประทานโทษนะครับผมว่ามันยากมากเลยครับ
ยุ่งนะ
ฝังแร่คีโมดีกว่าครับ
<laughs> ทำไม
แล้วมันจะร่วงหมดทั้งตัวเลยครับ
ร่วงหมดเลยแล้วจะงอกใหม่
แล้วพอขึ้นมาใหม่มันจะดำและดกกับเก่าอีกเลยครับ
ดำเลยจะดำเลยเออดำเลยจะดำจะดำใช่ใช่
มันเป็นกันทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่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 เห็นมาหลายคนละ
จริงๆครับ
ไม่เอาอ่ะ
จริงจริง
เพื่อนผมเนี่ยเป็นมะเร็งหลายคนแล้วฝังคีโมหรือให้คีโมบำบัดเนี่ย
ผมขึ้นเลยนะ
ร่วงหมดเลย
ร่วงหมดร่วงหมด
มันไปหยุดการเจริญเติบโตทุกอย่างในร่างกายคุณ
คิ้วเอยขนตาก็ร่วงนะ
ก็คือตัวมะเร็งด้วยไงไปหยุดการเจริญเติบโต
เออคิ้วอะขนตาร่วงหมด
หมดไงหมดอ่ะมันไม่เติบโต
จนกว่าจะเลิกให้คีโม
ไม่เออก็ก็ถูก
แล้วถึงจะขึ้น
สมมติว่าสมมติว่าให้คีโมบำบัดสามครั้ง
สามสามคอร์สสามคอร์สอ่า
นั่นแหละ นั่นแหละไปก็หยุดพอหยุดให้คีโมปั๊บก็หลอดก็จะเริ่มขึ้นใหม่หกเดือนนี้ดกดำ
ดำปิ๊บ
และดกกว่าเดิม
จริงเหรอ
หนาดกหนาด้วยแล้วก็เส้นเส้นใหญ่กว่าเดิมด้วยเอ
ดำกว่าเดิม
เอ๊ะคนให้คีโมเนี่ยมันรอดหมดไหม
อ
ไม่หมดอ่ะ
ไม่หมดไม่หมด
<laughs> เลยอยากรู้เรื่องอื่นต่อไปเพราะว่าบางคนเขาให้คีโมก็ยังเดินเดินกันอยู่นะ
ก็ก็มีเอ่อ
เออก็ก็
รอดก็มีนะแต่
หกเดือน
อยากให้เขารอดไงอยากให้เขารอด
รอดก็มีนะรอดก็มีรอดก็มี
ก็มีหกเดือนบ้างแปดเดือนบ้างแต่สี่ปีบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้รอดเถอะ
เออ เอออะไรอย่างนั้น เออ ขอให้รอดเพราะว่าบบบ
แต่ว่ามันต้อง ให้คีโมแล้วมันต้องดูแลตัวคุณเองด้วย
นะอืมอืม
นะยาไปก็ไปพึ่งได้ไม่ไม่ได้ซะทั้งหมด
ใช่
พึ่งได้เฉพาะอย่าง
อืม
ก็คือเอาไปหยุดการเจริญเติบโตแล้วเราจะไปทำให้เขาเจริญเติบโตใหม่ยาก็ไม่ช่วยอีก
เออ
คุณก็ต้องไปหยุดการเจริญเติบโตไม่ให้เขาเติบโตคือพวกไวรัสต่างๆเชื้อต่างๆ
โอ้สี ในที่สุดก็ได้แค่สีน้ำตาลแดง
คุยเพลินเมืองไทย